ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยราชการในพระองค์ ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐและเอกชน เข้าไปดำเนินโครงการพัฒนาคลองเปรมประชากร โดยมีประชาชนจิตอาสา จากโครงการจิตอาสาพระราชทาน เข้ามามีส่วนในการประกอบกิจกรรม สาธารณประโยชน์ต่างๆ เพื่อเสริมสร้างความสมัครสมานสามัคคีของคนในชาติ โดยเริ่มดำเนินโครงการเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้มีการพัฒนาบ้านเรือนที่อยู่อาศัยริมคลองที่ถูกต้องตามกฎหมาย เป็นบ้านที่สวยงามน่าอยู่ มีสภาพแวดล้อมที่ถูกสุขอนามัย ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี แนวพระราชดำริในการพัฒนาและฟื้นฟูแม่น้ำลำคลอง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงไม่ได้เป็นเพียงการปรับปรุงคูคลองให้กลับมาสวยงาม แต่ยังรวมถึงประโยชน์ที่จะได้รับจากแหล่งน้ำ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยของประชาชน เส้นทางคมนาคมสัญจร หรือประสิทธิภาพการระบายน้ำ เพื่อช่วยป้องกันน้ำท่วม และเหนืออื่นใด คือการสร้างสังคมที่น่าอยู่ เข้มแข็ง และปลอดภัย อันเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน อย่างยั่งยืนตลอดไป